วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมที่สร้างความพร้อมพื้นฐานให้กับเด็กเพื่อพร้อมที่จะเรียนรู้
การจัดการเรียนการสอนของปฐมวัยเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กในทุกๆด้าน อย่างเช่น ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ดินสอสีรุ้ง เป็นดินสอวิเศษ สามารถแปลงร่างได้ เมื่อได้รับ พลังงานจากแสงอาทิตย์ เราจะเน้นที่ของจริง ของจริงเพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า อย่างเช่นตามีไว้มองดู จมูกมีไว้ดมกลิ่น ปากมีไว้ชิมรส มือไม้ไว้สัมผัส โดยการใช้ของจริงในการกระตุ้นให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆในห้องเรียนค่ะ คุณครูมีอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยปึมปึมปึม ลักษณะเป็นอย่างไรคะ กลมทรงกลม เด็กๆเคยเห็นอะไรไหมที่มีลักษณะกลมๆอย่างนี้ คุณครู ลูกแก้ว อะไรอีกคะ พี่เอ ดวงจันทร์ อะไรอีกคะลูก ขั้นตอนที่หนึ่งในการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า เราใช้ในการมอง เมื่อเด็กได้เห็นของจริง เด็กๆก็จะซึมซับรับเอาจากประสาทสัมผัสโดยการมองขนาดของรูปทรงว่า อันนี้นะ ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ดูนี่สิ มันน่าสนใจไหม เอ๊ะ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรเนาะ เป็นยังไงคะ อันนี้กับอันนี้ลองเปรียบเทียบลองใช้สายตาแล้วมองดู เป็นยังไงคะ อะไรเล็ก นี่เล็กใช่ไหมคะ ใหญ่ อันนี้เป็นยังไง ใหญ่อีก อันนี้ก็ เล็ก อันนี้เป็นยังไงคะ ใหญ่ อันนี้ล่ะคะ กระบอกที่สองตรงกลาง อ่า เล็กกว่า แต่อันนี้เป็นยังไง เล็กที่สุด ใช่ค่ะ นี้เล็กที่สุด นี้ใหญ่ที่สุด เมื่อเด็กเรียนรู้เข้าใจเรื่อง ใหญ่ เล็ก เราก็จะไปเชื่อมโยงสู่ความหนา บาง อันนี้เป็นยังไงคะ อะไรคะ บิ๊ก อันนี้เป็นยังไงคะ ฟิล์ม อันนี้เป็นอะไรคะ หนา อันนี้ล่ะคะ บาง อ้าวพูดต่อ อะไรคะ บาง
หลังจากนั้นครูจะปล่อยให้เด็กๆ ฝึกการเรียนรู้จากการมองแยกแยะขนาด และความหนาบางของวัตถุด้วยตนเอง เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียน
อันนี้เป็นยังไง ค่ะ วันนี้เราจะสาธิตในการทำงานตรงนี้ตรงนี้นี่ โดยหยิบนี้ลง เชิญพี่อาร์มค่ะ หยิบค่ะ ต่อไป พี่แฟร์ค่ะ อืม พี่แฟร์ คุณเขตล่ะได้ไหม คุณเขตลองดู คุณเขต คุณเขตลองดู พอเราเล่นเกมเราจะเห็นว่าเด็กๆใช้สายตาในการคาดคะเนมองกระบอกพิมพ์ในส่วนนี้ว่าจะไปใส่ในช่องกระบอกพิมพ์ตอนนี้ได้ถูก เด็กเกิดการเรียนรู้โดยการคาดคะเน เอ ขั้นตอนต่อไปก็คือประสาทสัมผัสทางด้านหู ใช้อะไรคะ หูมีไว้ ครูยังมีเสียงอยู่ในกล่องสีฟ้านี่อีกนะคะ การฟังเราจะก็จะมีเสียงที่ไม่เหมือนกันจากกล่องเสียง เราก็จะมาเขย่าให้เด็กฟังเสียงดังที่สุดไปหาสิ่งที่เบาที่สุด ใครอยากจะมานั่งและจับคู่เสียงกับคุณครู เอาใครเนาะเอาด้านหลังดีบอเอากีตาร์ก่อน เชิญค่ะอ่ะ หนูจะเอาคู่ไหนคะ หนูลองก่อนค่ะ เอาคู่นี้เหรอคะ เดี๋ยวให้กีตาร์พิสูจน์เลยนะว่า คู่สีแดงกับสีฟ้าเสียงจะเท่ากันไหม เหมือนกันไหม เสียงที่ดัง เสียงเท่ากันไหม ดังไหม ถูกหรือยังคะ ปรบมือหน่อย เด็กก็จะเอามาเทียบเคียงจับคู่นะ เสียงดังขนาดนี้ เด็กก็ไปนำไปจับคู่กับอีกกล่องเสียงที่มีเสียงเท่ากัน เสียงเบาลองลงมาจนมาหาเสียงเบาที่สุด
นอกจากกระบอกเสียงที่คุณครูนำมาใช้ ให้เด็กแยกแยะระดับความดังแล้ว การนำเปลือกหอยซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติ ก็เป็นอีกอุปกรณ์ที่ใช้ฝึกทักษะการฟังได้เป็นอย่างดี
พอผ่านขั้นตอนประสาทสัมผัสทางการได้ฟังเสียงแล้ว เราก็จะต่อด้วยประสาทสัมผัสโดยการสัมผัสจากมือหรือผัสสะสัมผัส ต่อไปเราไม่ไม่ได้ใช้หูแล้วนะ เราจะใช้อะไรสัมผัส มือสัมผัส แต่อุปกรณ์วันนี้ เราจะมีผ้าปิดตา เราจะมีผ้าคุณครูขอ จ๋าค่ะทุกคนมองมาที่จ๋า จะปิดตาหนู การจับคู่ก็คือคู่ผ้านี้จะต้องเหมือนกันถึงจะเอาไปวางจับคู่ได้ คุณครูจะปิดตาหนู เดี๋ยวขออนุญาตปิดตาก่อนนะคะ ยกมือขึ้น เถิบมาใกล้ๆก็ได้ เถิบมาใกล้ๆคุณครูค่ะ หันมือมาสัมผัสเลยค่ะ สัมผัสจับลูบคลำเลยค่ะ ค่ะ จำนะคะ คุณครูเอามาวางด้านนี้แล้ว คุณครูเอาผ้าผืนใหม่ให้หนูแล้วนะ หนูสัมผัสดูสิคะ ใส่มือให้แล้ว จับดู จับดูค่ะ เหมือนกันไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ คุณครูวางคู่ให้หนูแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ จับค่ะ อันนี้คู่ใหม่แล้วนะคะ คู่ใหม่แล้วนะ คู่ใหม่แล้วนะคะ อ่า อันนี้ดูสิว่ามันจะเหมือนผ้าผืนเมื่อกี้ไหม ผืนนี้เหมือนหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนแล้วนะคะ จับค่ะ จับดู คลำดู คลำไป ลูบไป ให้มันซึมเข้าไปในมือของหนู ค่ะ สัมผัสจับดู สัมผัสจับดูหมุนไปเรื่อย อันนี้มันคู่กันได้ไหม ให้หนูบอกคุณครูค่ะ
ได้ค่ะ
คู่กันได้นะคะ ในขณะที่เด็กจับผ้าสัมผัสผ้า เด็กจะรู้สึกความลื่นของผ้า ความหยาบของผ้า ว่าผ้านี้หยาบ หนาเป็นยังไง ลื่นเป็นยังไง เด็กได้รับความรู้สึกนี้ผ่านจากประสาทการรับรู้ ผ่านจากผัสสะ สัมผัสค่ะ
การเรียนรู้เรื่องการสัมผัส คุณครูจะจัดกิจกรรมให้เด็กๆ ได้สัมผัสจากวัตถุจริง โดยเริ่มต้นจากรูปทรงเรขาคณิต จนไปถึงเนื้อผ้าที่มีความละเอียดแตกต่างกัน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้
ประสาทสัมผัสในขั้นตอนต่อไปก็คือการดมกลิ่น การดมกลิ่นเด็กๆจะรู้เพียงว่ากลิ่นหอม เหม็น เป็นอย่างไร วันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการดมกลิ่นนะคะ การดมกลิ่นเราใช้อวัยวะส่วนใดในการดมคะ จมูกมีไว้ดมกลิ่น วันนี้เราจะเรียนรู้โดยการใช้ประสาทรับรู้ในส่วนของจมูก คุณครูมีกลิ่นมากมายเยอะแยะที่จะให้เด็กๆได้ทดลองเลยนะคะ คุณครูขออาสาหนึ่งคน เอาพี่แอร์ เชิญพี่แอร์หน่อยค่ะ อ่ะ คุณครูให้หนูลองดมดูนะคะ ดมดูเลยเป็นยังไงคะ หอม ให้เพื่อนช่วยดมไหมคะ ยื่นให้เพื่อนได้เลยค่ะ อ้าวลองบอกกันสิว่ากลิ่นอะไรคะ หอมนี่กลิ่นอะไรคะ
กินมะกรูด
กลิ่นกลิ่นอะไรติมติมบอกว่ากลิ่นอะไร
มะกรูด
กลิ่นมะกรูด กลิ่นต่อไปไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรคุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันในการดม อยากลองดมดูไหม กลิ่นนี้ก็เหม็น เหม็นเป็นยังไงคะ เหม็นฉุนฉุนไหมหรือเหม็นบูดบูด เหม็นยังไงคะ
เหม็นแบบหมูดเลยค่ะ
เหม็นแบบบูดเลยค่ะ เริ่มต้นจากการดมกลิ่น เราจะมีกลิ่นให้เขาได้สัมผัสเพียงสี่กลิ่นนะคะ เด็กๆได้พิสูจน์ในการดมกลิ่นแล้ว เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ว่า กลิ่นนี้กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น หรือกลิ่นอะไร
เด็กๆจะได้เรียนรู้จากประสาทสัมผัสของตนเอง โดยวิธีการดม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เรื่องกลิ่น
หลังจากที่เด็กตอบถูกแล้ว เราก็จะให้เด็ก นำกลิ่นนั้นมาจับคู่ การที่เด็กจับคู่ ได้ถูก เกิดจากการใช้ประสาทรับรู้ในเรื่องการดมกลิ่น กลิ่นกระเทียม ถ้าเราจะเอาไปจับคู่กับตัวนี้เราจะจับคู่ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้แล้วค่ะ เอาขอคืนค่ะ คุณครูทดสอบดู อันนี้จับคู่กันได้ไหมคะ ได้แล้วค่ะ
คุณครูจะให้เด็กๆลองจับคู่กลิ่นที่ตัวเองได้ดมไป เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจในการใช้ประสาทสัมผัสการดมกลิ่น
ขั้นตอนสุดท้ายของการเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้าก็คือการชิมรส การชิมรสจะมีรสหลักๆอยู่ให้อยู่สี่รสนะคะ รสเค็ม รสเปรี้ยว รสหวาน รสขม อวัยวะส่วนหนึ่งที่เด็กยังไม่รู้นะคะ อวัยวะส่วนใดที่บอกรสได้ ลิ้นจะบอกรสอะไรบ้าง คุณครูจะให้เด็กๆได้รู้จักกับรสชาติ คุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ
คุณครูจะนำน้ำที่ผสมแล้วเพื่อมาสอนเรื่องรสชาติต่างๆ เช่นน้ำเชื่อม น้ำมะนาว ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน
ทายดูสิ หน้าตาคุณครูเมื่อกี้บอกว่า มันบอกถึงสีหน้าคุณครูเลยเหรอเด็กๆจริงเหรอคะ ดูขวดใหม่อีกนะคะ ดูมันรสใหม่จะเป็นรสอะไรเนาะ ยังไม่รู้ ลุ้นไว้ลุ้นไว้ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเด็กจดจำเรื่องรสชาติแล้วไปเปรียบเทียบกับประสบการณ์เดิมที่เด็กเคยสัมผัสรับรู้มาค่ะ เชิญค่ะ
รสหวาน
หน้าตาเขายิ้มเป็นยังไงคะ หวานแหววเลยน่าจะเป็นรสชาติอะไรลูก รสหวานแน่ๆเลยดูหน้าคนหวานหวานใช่ไหมคะ รสอะไรคะ
หวานค่ะ
รสหวานหนูลองนึกไปอีกสิว่า หนูทานอะไรแล้วหนูได้รสหวานอย่างนี้
แตงโม
แตงโมอะไรอีกคะ
ลำไยค่ะ
อะไรอีกคะ
เงาะเงาะ
หัวใจสำคัญของการเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้า ก็คือเพื่อให้เด็กได้เตรียมความพร้อมที่จะเรียนในขั้นที่สูงต่อไป